บทอธิษฐานจิตก่อนสวดมนต์ ตั้งนะโมสามจบก่อนเริ่ม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นกล่าวบทนี้ ข้าพเจ้าขออาราธนา คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงมาสถิตอยู่เหนือเศียรเกล้า เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก เป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ข้าพเจ้าขอตั้งจิตให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ขอเจริญเมตตา ขอระลึกถึงคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย เพื่อชำระจิตใจให้สะอาด เพื่อเป็นพลังแห่งบุญ และปัจจัยให้เกิดปัญญาในการดำเนินชีวิตต่อไป ขอจิตนี้จงตั้งมั่นในความดี ความจริง และความสงบ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยจงคุ้มครองข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงด้วยเทอญ สาธุ